Thank you very much to Mr. Khan, Mr. Ronarit, and of course our president and our board, because he is bring beautiful players in Thai League. I wish him all the best and good luck here in the Thailand.
I know that I come to the more strong team here in Thailand, and I come to help to take the championship. This is the more strong team here in Thailand that you play the Asian Champions League, and I come to try to help the team.
คิดว่าเข้ามาช่วยทีมได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ว่าด้วยสไตล์การเล่นที่ใจเย็นนะครับหรือความเยือกเย็นในแนวรับรวมถึงฉลาดในการเล่นนะครับ แล้วก็ ด้วยประสบการณ์เขาถือว่าผู้เล่นคนนี้ถือว่าตอบโจทย์เขาและสามารถที่จะช่วยทีมได้แน่นอน แล้วก็เพิ่งพักมาจากการเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้น ในตรงนี้เขาขอดูจากการซ้อมก่อนแล้วกัน แล้วจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถลงได้เลยหรือเปล่าในอาทิตย์นี้ เพราะว่าเนื่องจากการเดินทางแล้วยังแตกต่างกันในเรื่องของสไตล์การเล่นในอะไรด้วย เพราะฉะนั้นเขายังไม่เคยร่วมลงซ้อมกับทีมพรุ่งนี้นะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่มีความสำคัญมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขามาอยู่ทำงานอยู่ที่เมืองทองแล้วเนี่ย ทุกๆแมตช์เขารู้ว่าสโมสรมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความกดดันในทุกๆแมตช์ที่ลงอยู่แล้ว